ตำรวจภูธรเมืองนครนายกนะคะ เตรียมนำตัวควาญช้างไปดำเนินคดีข้อหานำช้างออกเร่ร่อนค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุช้างถูกไฟฟ้าช็อตล้มเมื่อค่ำวานนี้นะคะ ขณะที่จังหวัดตราดนั้นช้างป่าบุกเข้าไปบ้านเรือนของชาวบ้าน ในตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านนั้นไม่กล้าออกจากพื้นที่ในเวลากลางคืนค่ะ รอยเท้าช้างขนาดใหญ่เปลือกผลไม้และข้าวของที่กระจัดกระจายนะคะเป็นร่องรอยที่พบหลังจากช้างเพศผู้ขนาดใหญ่เดินทางเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา นายสุชาติทัศนาและนางสำเนาตุงคะเทพีเจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาขณะที่ลูกชายนอนอยู่ชั้นล่างนะคะได้บอกว่ามีช้างเดินเข้ามาในบ้าน แต่เมื่อลงมาดูกลับพบว่าข้าวของหล่นกระจัดกระจายแล้วก็มีรอยเท้าช้างขนาดใหญ่เดินหายเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านขณะที่บ้านข้างเคียงค่ะก็มีรอยเท้าและพบมูลของช้างปรากฏให้เห็นอยู่หลายจุดเชื่อว่าเป็นช้างป่าเข้ามาหากิน เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้ชาวบ้านต้องจัดเวรยามเพื่อเฝ้าระวังช้างป่าขณะที่ชาวบ้านก็ไม่กล้าออกไปนอกบ้านในช่วงเวลากลางคืนด้วยค่ะ ขณะที่ความคืบหน้าเหตุพลายเพิ่มพูนช้างเพศผู้วัยเจ็ดปีนะคะที่ถูกไฟฟ้าช็อตขณะควานช้างนำออกไปเร่ร่อนขายอ้อยในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดนครนายกเมื่อช่วงค่ำวันนี้ล่าสุดตำรวจเตรียมนำตัวนายพงพันธ์บวนควานช้างนะคะส่งศาลดำเนินคดีเคลื่อนย้ายสัตว์โดยไม่รับอนุญาตขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและหน่วยงานอื่นนั้นก็ยังไม่ได้แจ้งความกับควานช้างเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ